If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ปืนมั่นใจสมิธโรต่อสัญญาใหม่ แม้มีข่าววิลล่าอยากได้ตัว สโมสรอาร์เซนอลยังคงมั่นใจว่าเอมิลสมิธโรดาวรุ่งตัวเก่งของทีม จะตอบรับสัญญาระยะยาวที่พวกเขาเสนอให้ แม้จะมีแอสตันวิลล่าที่พยายามจะคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีมก็ตาม แข้งวัย ยี่สิบ ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม หลังแจ้งเกิดกับทีมปืนใหญ่เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวได้ลงสนามให้ทีมไป สามสิบสาม นัดในทุกรายการ และทำไป สี่ ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ ในขณะที่สัญญาของเขากับทีมเหลือแค่ สอง ปีเท่านั้น ก่อนหน้านี้มีข่าวอย่างหนักว่าเป็นทางสิงห์ผงาดที่พยายามยื่นข้อเสนอคว้าตัวดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทีม ก่อนจะถูกทางอาร์เซนอลปฏิเสธข้อเสนอมูลค่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ตกไป อย่างไรก็ตามล่าสุดจากรายงานของสื่อท้องถิ่นอย่างฟุตบอลลอนดอน เผยว่าทางอาร์เซนอลยังคงมั่นใจว่าจะสามารถรั้งตัวนักเตะกับทีมต่อไปได้ และเจ้าตัวจะตอบรับข้อเสนอสัญญาใหม่ระยะยาวที่ทางสโมสรเพิ่งเสนอให้ เทพเดวิดมาลัวรัว อาร์เซนอลขายดีนอตมาโปรปานอสให้สตุตการ์ด ห้า ล้าน เดวิดออสติน นักข่าวดังจากดีแอตแลนติก รายงานข่าวว่า วี เอฟ บี สตุตการ์ดเซ็นสัญญาคว้าตัวดีนอตมาโปรปานอสเซนเตอร์แบ็กของอาร์เซนอลไปร่วมทีมแบบยืมตัว และจะย้ายแบบถาวรหลังจบซีซั่น ด้วยค่าตัวรวมทั้งสิ้น ห้า ล้านปอนด์ ทีมม้าขาวจะจ่ายเงินเบื้องต้นจำนวน ห้าแสน ปอนด์สำหรับเป็นค่ายืมตัว กองหลังทีมชาติกรีซวัย ยี่สิบสาม ปี และมีเงื่อนไขบังคับซื้อขาดจำนวน สาม ล้านปอนด์ ถ้าสตุตการ์ดอยู่รอดในบุนเดสลีกาได้สำเร็จ แต่ถึงแม้ว่าสตุตการ์ดจะตกชั้น พวกเขาก็ยังมีออปชั่นที่จะซื้อขาดมาโปรปานอสได้ แต่ไม่ได้บังคับให้ใช้ ข้อเสนอดังกล่าวบวกเพิ่มโบนัสอีกจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ นอกจากนี้ทางอาร์เซนอลยังระบุเงื่อนไขการรับส่วนแบ่งในค่าตัวของมาโปรปานอส หากสตุตการ์ดปล่อยนักเตะรายนี้ออกไปจากทีมในอนาคต สำหรับมาโปรปานอสย้ายจาก พี เอ เอส สโมสรในบ้านเกิดมาอยู่กับอาร์เซนอลในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว หนึ่ง ล้านปอนด์ แต่เขาไม่สามารถเบียดทะลุขึ้นมามีตำแหน่งในทีมชุดใหญ่ได้ และถูกปล่อยตัวให้เนิร์กแบกยืมตัวไปใช้งานในซีซั่น สองพันสิบเก้าถึง สองพันยี่สิบ ก่อนที่จะไปเล่นกับสตุตการ์ดแบบยืมตัวในซีซั่นถัดมา โดยเขาลงเล่นให้กับอาร์เซนอลไปเพียง แปด เกมเท่านั้น ปืนใกล้คว้าตัวแข้งอันเดอร์เลดและส่วนคว้าหอกเอเวอร์ตัน สโมสรอาร์เซนอลตกลงค่าเหนื่อยกับแซมบี้โลคอนกากองกลางของทีมอันเดอร์เลดได้แล้ว เหลือเพียงรอการตอบรับค่าตัวกับต้นสังกัดของนักเตะเท่านั้น ตามรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ โลคอนกามิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี กำลังใกล้ที่จะเป็นนักเตะใหม่ของทีมอาร์เซนอลแล้ว หลังจากตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้เรียบร้อย โดยคาดว่าเจ้าตัวจะได้รับค่าเหนื่อยราว สองหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ และเซ็นสัญญายาว ห้า ปี ดังนั้นจึงเหลือเพียงกันรอให้อันเดอร์เลดตอบรับค่าตัว สิบสาม ล้านปอนด์ที่ยื่นให้ และจะมีบวกเพิ่มอีก สี่ ล้านปอนด์ในภายหลัง หากนักเตะทำผลงานได้ตามเป้าหมาย อาร์เซนอลกำลังเร่งเสริมทัพ โดยเฉพาะนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์เพื่อทดแทนที่แข้งที่คาดว่าจะย้ายออกไปอย่างกานิชาก้า โดยในลิสต์มีทั้งอิบบิซูมา มานูเอลโลคาเทลลี่ รวมไปถึงรายของโลคอนก้าด้วย อย่างไรก็ตามดีลของโลคอนก้าดูจะใกล้เคียงที่จะสำเร็จมากที่สุด ในขณะที่รายอื่นๆยังคงไม่มีความเคลื่อนไหว คาดว่าน่าจะเป็นเพราะหลายฝ่ายจะรอให้เสร็จสิ้นรายการฟุตบอลยูโรไปก่อน ถึงจะเริ่มดำเนินงานอย่างจริงจัง นอกจากนี้อาร์เซนอลยังมีข่าวว่าสนใจในตัวโดมินิกคาเวิร์ตเลวิน กองหน้าของทีมเอเวอร์ตันที่ในตอนนี้แสดงความต้องการที่จะย้ายทีม หลังจากการลาออกของคาร์โลอันเชลติ โดยมีทีมนิวคาสเซิลและท็อตแนมฮอสเปอร์ให้ความสนใจด้วยเช่นกัน อาร์เซนอลระวังแห้ว เรอัลมาดริดสนใจคว้าอิซักร่วมทีม อาร์สสื่อของสเปน ตีข่าว เรอัลมาดริดแอบเล อเล็กซานเดอร์ อิซัก หัวหอกดาวรุ่งของทีมชาติสวีเดน ขณะที่ค่าฉีกสัญญาของเขาก็ถือว่าสูงพอตัว เรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งวงการลาลิก้าสเปน แสดงความสนใจที่จะคว้าตัว อเล็กซานเดอร์ อิซัก กองหน้าชาวสวีดิชของเรอัลโซซิดัดไปร่วมทัพ ตามรายงานของอาร์สสื่อชั้นนำของแดนกระทิงดุ แข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ทำผลงานได้โดดเด่นกับโซซิดัดในซีซั่นล่าสุด หลังทำไป สิบเจ็ด ประตู จากการลงเล่นในลีก สามสิบสี่ นัด ขณะที่ในศึกยูโร สองพันยี่สิบ เขาเล่นได้ดีในระดับหนึ่งกับทีมชาติสวีเดน แม้จะยังทำประตูไม่ได้เลยก็ตาม โดยเฉพาะการเลี้ยงบอลที่ทำได้โดดเด่นมากเป็นพิเศษ เป็นที่เชื่อกันว่าโซซิดาดตั้งค่าฉีกสัญญาของอีซักเอาไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโร ประมาณ สองพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาท ซึ่งนอกจากราชันชุดขาวแล้วนั้น อาร์เซนอลก็เป็นอีกทีมที่แอบเลอิซักอยู่ด้วย โดยว่ากันว่าไอ้ปืนใหญ่ได้เจรจากับตัวแทนของอิซักไปบ้างแล้วด้วย ไว้จ่อมาแล้วหนึ่งจาก สิบเอ็ด ตัวจริงอาร์เซนอลหากได้แข้งเป้าหมายครบ สาวกปืนใหญ่กำลังได้รับข่าวดี เมื่อล่าสุดสื่อน่าเชื่อถืออย่าง The Atlantic รายงานว่าสโมสร บรรลุข้อตกลงคว้าตัวเบนไวท์เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งของไบรตันด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์บวกออปชั่นอีก ห้า ล้านปอนด์ นับเป็นข่าวดีอย่างยิ่ง เพราะอาร์เซนอลจำเป็นต้องมีกองหลังคนใหม่ เข้ามาช่วยแก้ปัญหาแนวรับ แต่มิเกลอาร์เตต้ายังต้องเสริมทัพอีกหลายราย เพื่อยกระดับทีม ซึ่งตอนนี้มีข่าวเชื่อมโยงอีก สี่ คน หากพวกเขาได้นักเตะเป้าหมายครบ หน้าตา สิบเอ็ด ตัวจริงจะออกมาเป็นอย่างไร มิเกลอาร์เตต้านายใหญ่อาร์เซนอลและเอดู ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิค คาดหวังจะเซ็นสัญญานักเตะใหม่ ห้า คนในตลาดซัมเมอร์นี้ โดยตอนนี้คนที่ใกล้เคียงมากที่สุดคือเบนไวท์กองหลังไบรตัน มานูเอลโลคาเตลลี่กองกลางซาซูโอโลที่กำลังฟอร์มดีในฟุตบอลยูโรครั้งนี้ ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลเช่นเดียวกับอังเดโอนาน่านายทวารอาแจกที่มีข่าวว่าอาจถูกนำมาแทนที่แบรเลโนแม้ตัวนักเตะจะติดโทษแบนจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า เพราะใช้สารต้องห้าม โดยคาดว่าค่าตัวน่าจะอยู่ราว เจ็ดถึงสิบสอง ล้านปอนด์ แบ็คขวาเป็นอีกตำแหน่งที่ปืนใหญ่น่าจะเสริมทัพ โดยแม็กอารอน ดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของนอริชซิตี้ มีข่าวว่าอาร์เตต้าให้ความสนใจ แต่อาจต้องทุ่มเงินอย่างน้อย สามสิบ ล้านปอนด์ ส่วนรายสุดท้ายนั้น เป็นผู้เล่นที่คุ้นเคยอย่างมาตินโอเดการ์ด ซึ่งเคยยืมตัวมาใช้งานเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา แต่ต้องรอดูกันว่ากุนซือคนใหม่อย่างคาร์โลอันเชลติจะยอมขายให้หรือไม่ ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง วิลเลียมซาลิบาไม่ได้รับโอกาสจากอาร์เตต้าเลยในครึ่งซีซั่นแรก จนถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับนีสในครึ่งซีซั่นหลัง และสามารถยึดตัวจริงได้สำเร็จ คาดว่าการกลับมาของซาลิบาครั้งนี้ มีโอกาสที่จะมัดใจอาร์เตต้าได้ ดังนั้นเขาจะเป็นคู่ค้าที่ยอดเยี่ยมให้กับกองหลังคนใหม่อย่างเบนไวท์ ส่วนแม็กอารอนยึดตำแหน่งแบ็คขวา เช่นเดียวกับโลคาเตลลี่ เตรียมจับคู่มิดฟิลด์กับโทมัสปาเต ขณะที่กองกลางตัวรุกมีโอเดการ์ดรับหน้าที่สร้างสรรค์เกม ระบบ สาม สี่ สาม มิเกล อาร์เตต้าเคยใช้ระบบนี้ในซีซั่นแรกที่เขาคุมทัพ ซึ่งมันช่วยให้เอาชนะแมนซิตี้และเชลซี จนคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาครองในปี สองพันยี่สิบ เบนไวท์คุ้นเคยกับแผนนี้เป็นอย่างดี เพราะเกรแฮมพอตเตอร์นายใหญ่ไบรตันใช้มาตลอด โดยเขาจะยึดตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวา เปิดทางให้ซาลิบาและกาเบรียลคุมแนวรับตรงกลางและฝั่งซ้ายตามลำดับ ระบบ สี่ สาม สาม มิเกล อาร์เตต้าเคยออกมายอมรับว่าเขาอยากให้ปืนใหญ่ปรับระบบมาเล่น สี่ สาม สาม มากกว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่ตัวผู้เล่นหลายคนไม่คุ้นเคยกับแผนนี้จึงไม่ได้ใช้ ในเมื่อมีตัวเลือกอย่างเบนไวท์เข้ามาแล้ว เขาสามารถขยับขึ้นมาเล่นเป็นกองกลางตัวรับได้ด้วย โดยจะยืนด้านหน้าคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างซาลิบาและกาเบรียล ระบบนี้จะทำให้ปาเตขยับขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ box to box คู่กับโอเดการ์ด